สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้พี่จ่าจะมาสอน การ บันทึกข้อมูลเบื้องต้น จากการสำรวจภาคสนาม ลงในโปรแกรม Ltax สามพัน และเมื่อบันทึกเสร็จแล้ว จะสอนวาด Building พร้อมใส่สัญลักษณ์ในโปรแกรม Ltax จี ไอ เอส รวมทั้งการแก้ไขการเซฟภาพโรงเรือนหรือภาพป้าย ที่เป็นภาพเดิม แม้จะเปลี่ยนใหม่แล้วก็ยังบันทึกภาพเดิมนะครับ วิธีแก้ไขตามพี่จ่ามานะครับ
จากนั้นนะครับ เราได้โรงเรือนสิบหลังนะครับ การใช้ประโยชน์ที่ดินนะครับ ต่อไปก็เหลือ นะครับกสิกรรมนะครับ ผม ไว้ปลูกข้าวนะครับ นะครับตัวนี้ นะครับเหลือนะครับตัวนี้ จากสามไร่นะครับเหลือสองไร่นะครับตัวนี้ ครับตอนนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ มีที่ดินหนึ่งแปลงนะครับ โรงเรือนสิ่งปลูกสร้างนะครับ ตอนนี้ห้าหลัง นะครับ จากนั้น เราก็มาวาดโรงเรือนนะครับ มาวาดโรงเรือนตัวนี้นะครับ ในโปรแกรม Ltax จี ไอ เอส นะครับคลิกโรงเรือนให้เป็นสีน้ำเงินนะครับคลิกดินสอนะครับ เพิ่มฟีเจอร์นะครับ นี่เลยนะครับเอา หกนะครับ หกเมตรนะครับล็อกนะครับ ได้แล้วนะอันนี้ ยี่สิบเมตรนะครับ ล็อกนะครับ หกเมตร ล็อก นะครับคลิกขวานะครับกดบันทึกนะครับ กดใส่รหัส นะครับ ตรงนี้นะครับดูข้อมูลเชิงบรรยายนะครับใส่รหัส ศูนย์หนึ่ง A ศูนย์ศูนย์หนึ่งขีด B ศูนย์ศูนย์หนึ่ง บ้านเลขที่นะครับสองเก้าแปด นะครับ กดบันทึกนะครับจากนั้นก็ หลังที่สองนะครับโรงรถนะครับ อันนี้ แปดนะครับล็อก หก นะครับ ล็อก แปด ล็อก กดบันทึกใส่รหัส ศูนย์ หนึ่ง เอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ขีด บี ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับตัวนี้ โรงรถ นะครับ จากนั้นก็มาวาดหลังที่สามที่สี่ที่ห้านะครับ สี่ ล็อก เจ็ดจุดห้า ล็อก สี่ ล็อก ใส่รหัสนะครับ ศูนย์ หนึ่ง เอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ขีด เอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ขีด บี ศูนย์ ศูนย์ สาม กำลังก่อสร้าง นะครับ กดบันทึกนะครับ ถ้าอีกสิบหลังนะครับ มันหลังเท่ากัน เราจะวาดใช้วิธี Copy นะครับโดยกดเลือกก่อนนะครับกดตรงนี้นะครับ กด Select Feature แล้วมาคลิกตัวนี้ให้เป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็ Copy ตรงนี้นะครับ Copy เสร็จกดวาง แล้วก็กด Move นะครับ ผมก็กด Move มานะครับ นะครับตัวนี้ก็ บันทึก นะครับ กดวางนะครับ จากนั้นเราก็มาแก้รหัสนะครับอันนี้เป็นศูนย์ ศูนย์ สี่นะครับบันทึกนะครับอันนี้เป็นศูนย์ ศูนย์ ห้า นะครับอันนี้เป็นศูนย์ ศูนย์ หก นะครับ อันนี้เป็นศูนย์ ศูนย์ เจ็ด นะครับ ก็กดบันทึกไว้ นะครับ นะครับ บันทึกส่งค่าพิกัดนะครับแล้วก็ส่ง โรงเรือนเข้าไปใน Ltax สามพัน ครับเราก็มาค้นหาดูว่าบ้านเราห้าหลังนะครับ ศูนย์ หนึ่ง เอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ขีด บี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับอ่า หนึ่งนะครับ นะครับ บี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง มาแล้วนะครับ ดู บี ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับ หลังที่สองนะครับตัวนี้ ลงจอดรถ นะครับ บางคนสงสัยว่า เราลบรูปภาพนี้นะครับ แล้วเราจะเพิ่มข้อมูลนะครับเป็น ศูนย์ หนึ่ง เอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ขีด บี ศูนย์ ศูนย์ สอง ใหม่นะครับ ลองดูนะครับว่ามันจะเปลี่ยนไหมนะครับ เราจะใส่รูปนี้แทนนะครับ ไม่เปลี่ยนนะครับรูปเดิมนะครับยังเป็นรูปนี้อยู่ นะครับ เราลบนะครับต้องการลบนะครับต้องการลบรูปนี้เพิ่มรูปภาพนะครับเราจะเพิ่มรูปนี้นะครับ ไม่เปลี่ยนนะครับยังเป็นรูปเดิมอยู่นะครับ หนึ่งนะครับเรามาลองกดบันทึกก่อนนะครับ เปลี่ยนไหม นะครับ เห็นไหมเปลี่ยนนะครับกดบันทึกเปลี่ยน นะครับนี่ขั้นตอนที่หนึ่ง นะครับ แต่ถ้ายังบันทึกแล้วนะครับบันทึกแล้วนะครับผมลบออกนะครับลบ นะครับผมจะใส่รูปนี้แทนนะครับ เนี่ยยังเป็นรูปเดิมนะครับ ยังเป็นรูปนี้อยู่นะครับเป็นรูปนี้อยู่นะครับทั้งที่เราจะ ใส่รูปนี้ นะครับทั้งที่เราจะใส่รูป โรงเรือนรูปรูปโรงเรือนนี้จริงๆนะครับ จะใส่โรงเรือนนี้นะครับ ซึ่งเป็นรหัสเดียวกันนะครับ อยากใส่ตัวนี้นะครับ เราก็บันทึกเข้าไปนะครับมันก็จะเปลี่ยนให้นะครับเปลี่ยนให้ อันนี้ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับถ้ามันยังลบไม่ออกนะครับ เราไปลบที่ ตรงนี้ นะครับตรงอัปโหลดมัน นะครับ นะครับตรงนี้ ตัวนี้มีนะครับมีนะครับตัวนี้นะครับ ถ้าตัวนี้เราจะไปเปลี่ยนแทนตัวนี้นะครับ ศูนย์ หนึ่ง เอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ขีด บี ศูนย์ ศูนย์ สอง เนี่ย ถ้ามันยังมีรูปเดิมอยู่นะครับมาลบรูปนี้ออกนะครับ delete นะครับ จากนั้นเราค่อยมาเปลี่ยน นะครับ มาเปลี่ยนตัวนี้เป็นรูปภาพใหม่ นะครับ นะครับ แล้วก็กดบันทึกเลยนะครับภาพนี้ไม่เกี่ยวนะครับถึงจะมีอยู่ไม่เป็นไรให้กดบันทึกเลย เห็นไหมครับมันก็จะมา ใช่ไหมครับไปดูในอัปโหลดนะครับเห็นไหมครับอัปโหลดก็มาแทนที่แล้วเห็นไหมครับ วันนี้พี่จ่าก็มาเฉลย นะครับ การอัปโหลดภาพทำไมเป็นภาพเดิมให้พวกเราดู นะครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ